สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมพลแม่นปืนTHISTANKมือหนึ่ง sniper 3 ปีซ้อนจากกองพันที่ 32 ล้าน วันนี้ผมจะมาทำภารกิจแต่งตัวให้น้อยชิ้นที่สุด และเข้าไปเล่นใน Survival Drop ครับ ของที่ผมจะไปก็คือนี่ครับ ปืนคู่ใจผม AWM แต่งเต็มกระสุนม่วง แล้วก็เสื้อยืดหนึ่งตัวครับอย่าเรียกมันว่าเกราะเพราะว่ามันบางมากเว้ย อีกอย่างก็จะเป็นหมวกแฟชั่นเลเวล2นะครับ อย่างสุดท้ายที่เอาไปก็คือกระเป๋าเป้นั่นเอง ส่วนกระทะนี่เอาไว้ทอดไข่ขณะทำภารกิจ และการที่เราจะไปเล่นอะไรที่เสี่ยงตายแบบนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน จุดที่คนสามารถเกิดได้เกิดตรงไหนบ้างนะครับ และนี่คือข้อมูลที่เราได้มาครับ จุดเกิดจะมีทั้งหมด 12 จุดครับ แล้วแต่ว่าศัตรูจะสุ่มเกิดที่ไหนครับ เราเกิดที่ไหนเราก็ต้องจำให้ได้ และระวังรอบข้างให้ดี แผนการคร่าวๆของผมเนี่ยผมจะแทรกซึมเข้าไปในด่าน Arctic Base ในหมวด Survival Drop ครับ แล้วดูจุดเกิดว่าเราเกิดที่ไหน และระวังศัตรูรอบข้างหรือไปเคลียร์ศัตรูรอบข้างให้เสร็จก่อน แต่ว่าถ้าหากเราโชคดีเราไม่เกิดใกล้ใคร เราจะรอให้ Airdrop 1 2 3 ตกตามลำดับก่อน แต่ว่าถ้าแผนผิดพลาด airdrop 1ตกไกลเรา เราก็จะไม่ไปนะครับ เราจะรอ airdrop อื่นที่ตกใกล้เรา ให้ลง position ที่เราได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เปรียบเลย เราจะถอนกำลังกลับจากที่นี่กันครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแผนการของเรานะ ไปดูกันดีกว่าครับว่ามือสไนอันดับหนึ่งอย่างผมเนี่ยจะไป stealth ใครเขาได้ไหมนะครับ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ส่งปืนให้เฉย <laughs> ส่งปืนให้เฉย ไม่คืนไม่คืนเบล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 หยอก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 ขึ้นกันขึ้นกัน คืน นี่เป็นไงผมน่ารักไหมโอ้ผมคืนคุณเลยนะ แม่งมาตอมผมเพราะว่าไอ้นี่ครับ ชุดแบบแปลกแปลกประหลาดกว่าชาวบ้าน นายไม่รู้หรอกเรามาทำภารกิจลับ ผมนี่มือหนึ่งมือพระกาฬระดับ sniper มือพระกาฬเลยนะเว้ยตอนนี้เราเกิดที่มุมซ้ายครับ จุดเกิดก็คือจะมีตรงนี้ที่มีคนเกิดได้แล้วก็ตรงนี้นะครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งชิบหายแล้ว แม่งมัวแต่คุยกับคนดูครับ ไม่ได้ดูเลย ว่าแม่งหมดเวลาในการนี่แล้วฮะคือเพื่อนเรามันจะเข้าข้างในกันหมดเลยครับ ประเด็นคือเรามาซุ่มยิงดิ เราต้องไปกับเพื่อนฝั่งนี้ครับ โอเค ไปเราไปฝั่งนี้กัน ชิบหายแล้วครับ เพื่อนโดนแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนโดนแล้ว ยิงทิ้งไปซะ เพื่อนเพื่อนครับ แม่งโดนบอทยิง ชิบหายเราเปิดจุดไปเนี่ย ชิบหายแล้วเรามา stealth ครับ แต่เราโดนดันเปิดจุดไปแล้วงานเข้าแล้วไม่น่าช่วยเพื่อนเลย เราไปหามุมสวยยิงดีกว่าทุกคนข้างบน ไปหามุมสวยข้างบนยิงกันดีกว่าคือเราตัวเปราะมากนะ ถ้าเราเจอใครอะเราโดนแค่นัดสองนัดเราร่วงเลยครับ เพราะว่าเราใส่แค่เสื้อยืดมานะ ไม่ใช่เกราะสองเกราะสามแล้วเสื้อยืดครับ ผมใส่เสื้อยืดมา โอเค เพื่อนติ๊กนั้น400 เมตร เพื่อนวิ่งไปไกลมากเลยเนี่ย ยังไม่เห็นใครครับตอนนี้ อาจจะต้องรอ airdrop ลงก่อนนะครับแล้วค่อยไปเล่นกัน airdrop จะมาในอีก2 นาทีครับ ต้องภาวนาให้มันตกใกล้ๆเรานะ เราจะได้สามารถดักได้ครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาเพื่อนกันดีกว่าทุกคนไป เพื่อนมันไม่ได้บุกอะไรเท่าไหร่ครับเราไปตรงนั้นเลยไปต้องมีคนคุ้มกันครับ sniper อยู่คนเดียวก็โดนซึบก็ให้ล่วงเลยแน่ๆเขาดันไปแล้วว่ะชิบหายแล้วครับแล้วรอไอ้ดอกตกดีไหมเนี่ย จะตกที่ไหนดีกว่าครับ ข้างหน้ามีคนยิงกันโอเคเพื่อนตีแล้วครับว่าตรงไหนอันตรายจัดไปครับ อยู่แถวทางเข้านะโอเคเพื่อนได้แล้วตรงนึงเฮ้ยตรงนี้มี safe อ่ะทุกคน ตรงนี้มี safe อ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อน ชิบหายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้นะช่วยเพื่อน ไปไหนมาแล้ว น่าจะตายหมดนะครับ นู่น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 ติดกันติดกันเพื่อนเอาเลย เอ้ยลุกขึ้นมาลุกมาลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมาเร็วน้องเร็ว200 เมตรจุดสอง โอ้โหไม่โดนแม่งเลย จุดสองติ๊กติ๊กให้เพื่อนติ๊กให้เพื่อนติ๊กให้เพื่อน ไม่โดนไม่โดน โอเคล่วงเพื่อนยิงได้สวย ไอ้ดับตรงไหน ไอ้ดับตกนู่นเลยโหไกลเกินมาเอ้ยเราเป็นหน่วยข่าวกรองครับเราเห็นให้เพื่อนเราชี้ให้เพื่อนเมื่อกี้ ถือว่าได้ทำภารกิจอยู่นะได้ทำความดีอยู่ครับ เฮ้ยเหมือนข้างในเจออะไรวะ ช็อตกันเหรอ อุ้ยนี่ไง ไหนวะ นี่ไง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  ออกมามาแล้ว แม่งปืนลั่นเวรกรรมแล้วผม นี่แหละยืนนิ่ง ยืนนิ่งๆสวยงามเต็มหัวเลย ไปเก็บดิครับรออะไรโอ้โหเพื่อนขโมย เพื่อนขโมยอย่าดิของผมนะผมใส่ยิงได้โอ้โหมือสไนว่ะเรียบร้อยเป็นการโอ้ของแดงด้วยเพื่อนเก็บไปปะน่ะ โอเคเพื่อนไม่ได้เก็บครับแต่ว่าแดงเถือกเลย แม่งแดงเถือกเลย ยิงโดนหัวเต็มๆครับเมื่อกี้โอ้โหอย่างสวยจังหวะแบบเมื่อกี้โอ้โห แจ่มๆสวยๆงามๆฮะ นัดแรกพลาดไปแต่มันดันไม่ดูเสียงของกระสุนนะครับก็เลย พลาดใส่เรา เราก็เลยซัดเลยถือว่าทำงานกันได้เป็นระบบครับเพื่อนแนวหน้าเราแนวหลังครับ มันแอบเพื่อนเรายิงมัน มันแอบเรามันยิงเพื่อนยิงมันแจ่มเลยโอเคเพื่อนชี้เป้าเลยครับอีก200 เมตรข้างหน้า วิ่งไอ้น้อง วิ่งไอ้น้องเร็วๆ เพื่อนล่วงแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปบวกกันโอ้โหเรียบร้อยล่วงไปเลย2 คน ชิบหายแล้วครับเอาไงดีล่ะทีนี้ เอาไงดีทีนี้ ผมยิงไงให้ได้อ่ะ ผมไม่มีโอกาสยิงให้เลยอ่ะเศร้าอ่ะทุกคนเพื่อนไปแล้วน่าจะมีถึง4 ตัวเลยนะ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ว่ะจริง เพื่อนวิ่งไปโดนกันนะเราทำอะไรไม่ได้ฮะเสียใจด้วยเพื่อนนายเป็นเพื่อนร่วมรบที่ดีแล้วเราแค่ตามนายไม่ทันเฉยเพื่อนอีกคนนี่เข้าไปอยู่ในวงแดงแล้วนะทุกคน แม่งใส่นี่มากำลังสีมาเราไม่ได้ใส่มาครับเราฟาร์มอันนี้ก่อนแล้วกันไปทุกคนโอ้ของดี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 หมดเลย ไอ้ drop อยู่ฝั่งนู้นเลยโอ้โหแม่งอยู่ไกลเราสองฝั่งเลยว่ะแต่ว่าเราไปได้อยู่ฮะ เราไปดูกันว่า จะมีโอกาสได้ยิงไหมนะไปถ้าสมมติเราได้กล่องส้มแล้วเราก็ออกได้เลยครับ ทำภารกิจแค่นี้พอเสียดายครับตัวที่แล้วถ้าสมมติเป้งแล้ว drop หมดเกาะหมวกเงี้ยโคตรดีนะทุกคน หรือไม่เพื่อนก็โดไปแล้วครับแม่งอาจจะ drop เกาะด้วยจริงๆแต่เพื่อนแม่งหยิบชึบไปก็เรียบร้อยเลยแถวนี้น่ากลัวเหมือนกันนะนี่เฮ้ยไอ้ drop อยู่ข้างบนครับ น่ากลัวว่ะ ขึ้นไปเอาเดียวว่ะ ไอ้ drop อยู่ข้างบนทุกคน ไปขึ้นไปเอาแล้วกันไป เอาแล้วออกเลยก็ได้อยู่ที่ว่าดวงเราจะได้ไหมทุกคน ดวงเราจะได้ไหมดีกว่าไป วัดดวงกันแล้วครับ ตือดึมตือดึมตือดึมไปเพลงกระหึ่ม อุ้ยเชี่ยละ เชี่ยละ ไม่ใช่ละถอยดีกว่า ถอยดีกว่าฮะ ไม่น่าได้แล้วฮะเราอ้อมออกนู่นเลยอ้อมเลยครับอ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมเลย ให้เราเอา snipe ขึ้นไปชาร์จแล้วก็ยิงไม่แม่นด้วยถ้าแบบว่าแม่นแล้วโดนหัวแล้วมันเกาะสีก็อาจจะได้อยู่อาจจะรอดอยู่แต่ว่า ผมไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะทุกคนต้องดูฝั่งข้างบนครับว่ามีคนปะ ไม่น่ามีนะ พยายามส่องครับไม่มี แต่เมื่อกี้เสียงปืนใครวะโอเคเรา stealth ไปเลยครับทำการ stealth มาแล้วฮะดูสิมีใครปะ มีใครปะ ไม่มีนะโอเคดับไม่มีใครเก็บ แจมเสร็จผมครับแบบนี้ เก็บโอ้โห โห โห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 ทุกคนเจ็บมาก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 เปิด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 เร็ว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  รีบไปรีบไปเรามา stealth ครับ เรามา stealth ครับรีบไปรีบไป รีบไปรีบไปรีบไป รีบไปรีบเปิดรีบไป สี่กล่องไม่มีใครเปิดเลยคิดดูดิ โคตรแซ่บเลยทุกคนรีบไปรีบไปเร็ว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 วันนี้เร็ววันนี้ เปิดเร็ววันนี้ทำเวลาทำเวลา เร็ววันนี้ครับเชฟน่ากลัวมากเชี่ยหลุดทำไมเนี่ยหลุดทำไมเนี่ยเดี๋ยวก่อนหลุดเฉย เอาว่ะใจเต้นใจเต้นใจเต้น เอามาเอาหมดเอาหมดมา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 ต่อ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  ต่อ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 สุดท้ายแล้วจะเคลียร์หมดแล้วฮะ โอเคของแดงแดงหมด ไปทุกคนถึงเวลาละถึงเวลากลับบ้านละ เราวิ่งกลับบ้านได้เลยฮะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเกิดจุดนี้พอดี ไป ได้เวลาออกครับ แต่ประเด็นคือมันจะมีคนอยู่เปล่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืนใครก็ไม่รู้ จะอยู่เปล่า โอเคไม่น่ามีครับได้อยู่ ไอ้ดอกถูกส่งมาแล้วไอ้ดอกใหญ่อยู่ไกลด้วยไม่ไปละตอนนี้ผมของโอเคแล้วครับ ตอนนี้ของผมค่อนข้างดีเลยฮะไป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  ไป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 เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้นอนมากดชึบ สวย สวย สวยมากแจ่มการ stealth โอ้โหเรียบร้อยครับการ stealth ของผมได้ออกมา1.3 ล้านนะโอ้ยรวยอิ่มอิ่มรวยรวยรวยอิ่ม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 รวย มีความสุขจัดเลยครับ ลงทุนแค่300,000ครับ แต่ได้กลับมา1.3 ล้านนะ นี่เรียกว่าเป็นล้านเลยนะพี่โอ้สุดยอด นี่ครับของที่ออกมาครับทุกคนโอ้โหละลานตาสุดๆดีนะเอากระเป๋าใหญ่เข้าไปครับ ถ้าเอากระเป๋าเล็กเข้าไปเนี่ยไม่มีทางเก็บออกมาหมดได้แน่นอนเลยฮะเรามาขายของที่เราได้มากันดีกว่าครับทุกคน นี่นะ ของแดงไหนครับของแดงนี่ อันนี้ขายหมดขายหมดครับ ที่เราเล่นมา ขายครับ อาจจะมีของเก่าๆที่ผมไม่ได้ขายด้วยนะทุกคน แต่ขายกันในคลิปนี้แหละ ทั้งหมด1,400,000ขายเลย1,400,000เข้ากระเป๋าครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ได้1,400,000 Metro Cash ตอนนี้ผมมีตังค์ทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีตังค์ทั้งหมด3 ล้านครับทุกคน เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีบางนี่อันนี้ยังไม่ได้ขายเลย เดี๋ยวก่อนตกหล่นได้ไงเนี่ยเรียบร้อย ได้มีตังค์ทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้3.6 ล้านครับอย่างรวยนะรวยที่สุดเท่าที่เคยเล่นเกมนี้มาเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับมือพระกาฬในการเล่น sniper ของผมนะครับ เรียกได้ว่าลงทุนน้อยแต่กำไร100 เปอร์จริงๆนะทุกคน ทุกคนเล่นสายไหนกันครับ เล่นสายลงทุนเยอะและกำไรเยอะหรือว่าลงทุนน้อยและกำไรน้อยแบบผมก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับ โอเคทางการคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละเจอกันโอ้โหเล่นแบบนี้ก็มีความสุขเหมือนกันเนี่ยทุกคนไม่เกิดการปะทะสักเท่าไหร่ครับเป็นสายหลอยยิงเอา